สวัสดีครับพบกับ ช่างโรงกลึง A-KA CNC Custom Parts กันนะครับ วันนี้มาดูเรื่องพื้นฐานของงาน CNC ซึ่งอาจจะช่วยให้กับ น้องๆนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ได้เข้าใจงาน CNC มากยิ่งขึ้นนะครับเป็นเรื่องง่ายๆ เป็นเรื่องของแกนนะครับในเครื่อง CNC Milling นะครับเครื่องจักร CNC Milling แบบ 3 แกนทั่วไปก็จะมีการเคลื่อนที่ทั้งหมด3ทิศ3แกนนะครับคือ แกน x แกน y แกน z นะครับ แต่ว่าที่อยากจะบอกวันนี้ก็คือแกน x แกน y แกน z มันอยู่ที่ตรงไหน ตรงไหนเรียกแกน y ตรงไหนเรียกแกน x ตรงไหนเรียกแกน z นะครับ มีหลักการง่าย ๆนะครับ ให้เราเอามือขวาของเรานะครับ แล้วกาง นะครับกางอย่างนี้นะครับ ให้มันตั้งฉากกันครับ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลางนะครับ หันหน้าเข้าเครื่องนะครับ มาใกล้ๆนะครับ หันหน้าเข้าเครื่องนะครับ และยื่นมือไปข้างหน้านะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามีการเคลื่อนที่ ตามนิ้วโป้งนะครับ เราเรียกว่าการเคลื่อนที่แนวแกน x ถ้ามีการเคลื่อนที่ ตามนิ้วชี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องหรือโต๊ะงานอะไรเคลื่อนที่ก็ตามนะครับ ถ้าเคลื่อนที่ตามนิ้วชี้เรียกว่า แกน y ถ้ามีการเคลื่อนที่ ขึ้นลงนะครับ เราเรียกว่าตามนิ้วกลางเนี่ยเรียกว่าแกน Z นะครับ เป็นกฎมือขวาของงาน Machining นะครับ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง ก็คือแกน x แกน y และแกน z นะครับถ้ามีการเคลื่อนที่ของไม่ว่าจะเป็นโต๊ะงานหรือเป็นหัวเครื่องก็ตามนะครับ เรียกว่า x y z นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ คงจะช่วยให้น้องๆนักศึกษาได้เข้าใจเรื่องแกนมากยิ่งขึ้น แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะครับว่าไอ้ที่เรียกว่า ในการเคลื่อนที่ x y z มันมีทิศทางบวกทิศทางลบเรานับกันยังไง ตรงไหนเรียกทิศทางบวกไหนเรียกทิศทางลบมาพบกันในคลิปหน้านะครับ